ตอนที่ 14 ผ่านคบเพลิง สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Yakuza Like a Dragon ตอนที่ 14 กันแล้วนะครับ อิจิบังครุ่นคิดถึงเรื่องที่เขาเป็นลูกชายแท้ๆของ Masumi Arakawa ทำให้อิจิบังนึกถึงการพบกันครั้งสุดท้ายของเขากับ Arakawa ที่ริมทะเล ก่อนที่อิจิบังจะตัดสินใจว่าเขาต้องจัดการกับ Ryo Aoki ในการทำเช่นนี้ อิจิบังคิดว่าคุเมะน่าจะรู้ที่อยู่ของอาโอกิเป็นแน่แท้ เมื่ออิจิบังออกมานอกร้าน กลุ่มโตเกียวพันธมิตรโอมิก็เข้ามาล้อมพวกอิจิบังเอาไว้ จัดการได้แล้ว อิจิบังก็มาถึงตึก Hakuryo ที่ทำการของบีชเจแปน แต่ข้างในอาคารกลับว่างเปล่า ในนี้ไม่มีใครอยู่เลย อย่างไรก็ตาม Saeko ก็สังเกตเห็นว่าโตเกียวพันธมิตรโอมิกลุ่มหนึ่งกำลังเดินเข้ามาที่นี่
What do you want anyway?
Me? You attacked us! I need to talk to Kume. Where is he? Huh?
Fuck if I know. Eat shit, asshole!
I said, where is he? Better hurry up and answer!
Cool it, Ichiban! That's too much!
Spit it out! Where's Kume? Still
หลังจากที่เอาชนะพวกอันธพาลได้ อิจิบังก็จะหัวร้อน สอบเค้นที่อยู่ของคุเมะจากหนึ่งในยากุซ่าผู้โชคร้ายด้วยความโกรธ
Times before I even get
ยากุซ่าคนนี้บอกอิจิบังว่าคุเมะไม่ได้อยู่ที่อิจินโชแล้ว แต่คุเมะไปที่คามุโรโชเพื่อรายงานต่อ Ryo Aoki
Where's Kume?
Okay! He ain't in Ijincho no more. He went to Kamurocho.
What? Why Kamurocho?
Remember how you pushed him into that van? Well, he went crying to his mama for help. That's Ryo Aoki now. Kume's gonna whine to Aoki that he can't campaign without more security.
What a spineless coward.
ถึงแม้ว่า ยากุซ่าคนนี้จะบอกทุกอย่างที่อิจิบังอยากรู้ไปหมดแล้ว
Get Kume.
อิจิบังก็ยังไม่หยุดซ้อมเขา แม้เพื่อนๆในกลุ่มจะบอกให้พอแล้วก็ตามจนกระทั่งชายคนหนึ่งเข้ามาขวางเอาไว้ จะเป็นใครนั้นมาดูกันครับ
I answered you. I told you everything I know.
The whole city's been turned into a hellhole, and I'm still punching my way through you useless fucking grunts! What's it gonna fucking take?
Ichiban!
Ichiban!
That's enough! Shut up! I just need to talk to him. Masato Arakawa and I need to have some fucking words. He has some shit he needs to answer for. Kasuga! Who the hell? You.
ครับชายคน นี้เปิด
Why are you in Ijincho?
ตัวอย่างเท่ ทุกๆคนคงจะรู้จักเขากัน ดี
I was just passing through.
อิจิบังก็จะถามว่า คุณเป็นใคร
Passing through my ass.
คิริวของเราก็ตอบออกไปอย่าง
You helped us out in Osaka, I think.
เท่ๆว่า ก็แค่คนผ่านทางคนหนึ่ง
You got a name, big guy?
ยากุ ซ่าคนนี้นี่กวนตีนจริงๆเลยนะครับ
How do you know Arakawa-san?
My past isn't what's relevant here.
แล้ว ชายผ่านทางคนนี้จะบอกกับอิจิ บังว่า
I don't have the luxury of living out in the open anymore.
การเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของอาโอกิจะ เกิดขึ้นที่อิจินโช
But that gives me access to things most people miss.
และใ ห้อิจิบังไปพบเขาที่โจมิจุนตอนพลบ
What?
ค่ำ
Like how Ryo Aoki's next move
มีเซอร์ไพรส์ให้นะครับ
will be right. But I'll give you a chance. Come to Komijul after the sun sets. I'll be waiting.
Komijul?
ฮันบอกกับอิจิบังว่า
Songhui's currently taking measures to restore Komijul's surveillance system.
ซองฮุยพยายามจะทำให้กล้อง วงจรปิดโจมิจุนกลับ
But she doesn't know when exactly it'll be back online.
มาออนไลน์ได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากคำตอบของฮันคนผ่านทางก็นึกถึงการได้พบกับคนหน้าตาคล้าย กันเมื่อไม่กี่ปีก่อนโดยยืนยัน
Thank you. Crazy how similar you are.
ว่า ร่างกายของเขาแข็งแรงเป็น2 เท่า
Pardon me?
I don't think so. I'd heard rumors he employed a body double. I take it that's you.
Memories, dreams, can either really be trusted?
Enough riddles.
So, are you saying you didn't have anything to do with the Seiryokan Patriarch's death?
ในขณะเดียวกัน ที่สำนักงานของผู้ว่าการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจูโร่โฮริโนอุจิ
Of course I did. Stress.
ถูกเรียกตัว มาต่อหน้าอาโอกิ
Well, can't say you're succeeding there.
โดยสรุปว่าอาโอกิปฏิเสธ
The situation is getting more
ความเกี่ยวข้องใดๆเกี่ยวกับ
I haven't decided yet,
การเสียชีวิตของ ประธานโฮชิโนะ
but I will. No need to worry.
โดยกล่าวโทษว่าซา
But
วาชิโร่ที่ถูกคุม
that said,
ขังอยู่ในขณะนี้
I do need to keep my distance from law enforcement right now.
นั้นเป็น ผู้กระทำผิดเพียงคนเดียว
Optics and all. I'm sure you understand.
แม้ว่าเขาจะปฏิบัติตาม คำสั่งของอาโอกิก็ตาม
So from now on, do not barge in here without my permission ever again, Horinouchi-san.
โฮริโนอุจิยังแจ้งให้
It will not
ทราบเกี่ยวกับการสลายตัวครั้งล่าสุดของพันธมิตร
be tolerated.
โอมิ
Says the guy who barged into national politics without anyone's permission whatsoever,
โดยตั้งคำถามเกี่ยวกับการควบคุมมัตสึมิอาราคาวะ ของเรียวอาโอ
and then made himself party chair.
กิซึ่งอาโอกิก็ตอบกลับโดยบอกว่า
Oh, I'm sorry.
อาราคาวะได้ รับการจัดการไป
You wanted to be consulted on that?
แล้ว ในขณะเดียวกันก็
Trust me,
ทำให้โฮริโนอุจิมั่นใจว่าเขาจะทำ
that wouldn't have changed anything.
เป็นไม่รู้ไม่เห็น
No one
เกี่ยวกับเรื่อง
has enough power to stop me.
นี้ เขาจำเป็นต้องออกห่างจาก
We could have at least given you some advice.
หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในขณะ นี้
Maybe something along the lines of,
That bastard ought to learn to respect his governor, huh? You want me to teach him a couple of things before he becomes a problem?
<laughs> Don't do anything drastic. <laughs> You'll ruin my fun.
<laughs> Your fun?
หลังจากนั้น
You may just have what it takes to be the next chairman of the Omi Alliance.
อิชิโอดะ ก็เข้ามาบอกอาโอ กิว่า คุเมะต้องการเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมสำหรับเส้นทางการหาเสียงของเขา
I think I'll make the announcement at the next officers' meeting.
Thank you, sir.
มากถึงมากที่สุด
You won't regret it.
กลุ่มของอิจิบังเดินทางมายังโจมิจุนในเวลาพลบค่ำตามที่คิริวนัดเอาไว้
So you came, Ichiban Kasuga.
คิริวให้ทางเลือกแก่พวกอิจิ บัง
You seem to know me, but I don't know crap about you.
เรียน รู้เกี่ยวกับเขาห รือเรียนรู้ เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวครั้งต่อไปของ
Don't you think that's a little unfair?
Ryo Aoki ซึ่งหลัง จากไตร่ตรอง
Didn't peg you as someone who gets hung up on little stuff.
แล้วอิจิบังก็ เลือกอย่างหลังภาย ใต้เงื่อนไข
There's nothing little about it.
ที่ว่า พวกอิจิ บัง
Isn't it normal to wonder that kind of shit?
จะต้องต่อสู้กับผู้พิทักษ์ มังกรคาซึมะคิริ
Okay, how about this?
ว
You can learn who I am,
เพื่อดูว่า พวกอิจิบังคู่ควรกับสิ่งนี้หรือ
or what Ryo Aoki is up to.
ไม่
Pick one.
I came here to learn about the shit that'll make a difference.
Good choice. But I have one condition.
<sighs> What now?
I want to see for myself whether you and your friends are worthy of the information I have. Unfortunately for you, I've always used my fists to get to know someone.
Yeah, well, normally I'm the same, but I can't afford that now. You have the info I need. Just share it with me already.
Why would I?
'Cause lately, I've just lost a lot of people I care about, and it sucks. I can't trust myself now. If I fight you, I don't know if I could even hold back. Listen, I could end up killing you.
Good. I'll take it.
What the fuck? I'm not kidding around, man! If that's what you want, that's what I'll do.
The treasure you're after is right up there. I'm the dragon guarding it. So defeat me, if you really think you're the hero it belongs to.
You're going down!
Come at me then!
You wanna die? Step up!
Watch me.
Come on, let's go! You're done now!
You can do better, Ichiban Kasuga.
What? Is that all you got? Come on! Nanba. Sachan. How dare you? How dare you? You hurt my friends! I am Ichiban! The Dragon Slayer! It is done!
Ichiban. Hey, come on.
Huh? What? Where's the dragon?
Dragon? What are you talking about?
Huh?
Huh. Feeling any calmer yet?
Am I feeling any calmer? Sure. I'm cool as a cucumber.
Good to hear.
But man,
หลังจาก ตื่นนอน
you really had to fight me just to make a point about being calm?
คิริวก็บอกให้อิจิบังตื่นจากความฝัน อิจิบังผ่านการ
You were so blinded with rage, you couldn't see anything else.
ทดสอบแล้ว เข้าไปใน ฐานปฏิบัติการของ โจมิจุน
To beat your enemies, you need to stay level-headed.
ที่ กลับมาออนไลน์ได้อีกครั้งหนึ่ง
Predict what they'll... That'll be the best move you and your friends can make. Now let's go. I'll show you exactly what Ryo Aoki's plan is.
Huh?
Good timing.
ภายในมีการต้อนรับโดยซองฮุย ซึ่งบอกพวกเขาว่าชายลึกลับคนนี้ต้องการป้องกันการเคลื่อนไหว ครั้งต่อไปของเรียวอาโอกิ
So this guy here made a request of us.
ด้วยการสอบแนมคนรู้จักของ
He wants us to look into a certain event in Ijincho before it happens.
เขา โดยให้ความสนใจเป็นพิเศษกับร่างของนักฆ่า
Before it happens? Why is an assassin coming to Ijincho?
นอกจากนี้เขายังเปิดเผยว่าการตายของโฮชิ
Sawashiro killed the chairman of the Seryu clan
โนะนั้นกระทำโดยซาวาชิโร่
under the orders of Ryo Aoki.
ภายใต้ คำสั่งของเรียวอาโอ กิ
So as long as Sawashiro is alive and in police custody,
และ ผู้ให้คำแนะนำที่ไม่เปิดเผยนามระบุว่า
he's a liability for Aoki,
อาโอกิ อาจ ฆ่า ซาวาชิโร่ได้ทุกเมื่อ
even if he never talks.
เนื่องจากอาโอกิถือว่า
So,
ซาวาชิโร่
that's why the assassin is here?
เป็นผู้รับผิด ชอบ
To kill Captain Sawashiro?
จากนั้นทั้งหมดก็ตั้งเป้าไปที่ภาพจากกล้องวงจรปิดจากย่านบาร์ซึ่งแสดงให้เห็น
Where is this?
ร่างของใครบางคนที่
The back alley of the bar district, facing the river.
เจ้ารู้จัก มิลเลอร์เฟส ซึ่งเป็นมือสังหารในตำนานที่ รู้จักกันดีในเรื่องการปลอมตัวและความสามารถในการปกปิดร่องรอย
Switch cameras.
ยืนยันได้ว่าอาโอกิกำลังจะไปปิด
Ah!
บัญชี กับซาวาชิโร่
See, I told you.
I sure as hell know that guy.
หลังจากการจากไปของชายคนนั้น สมาชิก ของโจมิจุนได้ซูมภาพที่แสดงให้เห็นว่าอิชิโอดะเข้าไปในอาคารเดียวกันกับมิลเลอร์เฟส
That's the path to become the real deal. This is goodbye, Kasuga.
ซึ่งนำบะสรุปได้ว่า
It's in your hands now.
อาโอกิ จ้างมือสังหารโดยใช้อิชิโอดะเพื่อปิดบัญชีต่อไปอย่างซาวาชิโร่หลังจากประสบความสำเร็จในการฆ่ามัตสึมิอาราคาวะ
So, Songhui, you seem to know it.
กลุ่มของอิจิบังจึงมุ่งหน้ามายังอาคารที่หัวมุมของย่านบาร์ที่ชั้น 4 พวกอิจิบังพบกับอิชิโอดะที่ยืนหันหลังเท่ๆอยู่ริมหน้าต่างโหโคตรเท่เลย
Ishioda.
Kasuga, you little shit. How'd you find us? The Geomijul spiderweb still catches plenty of flies.
Did you or did you not kill Arakawa-san?
<laughs> I did not. The Yakuza Code killed Arakawa. You know our world ain't the kind where traitors can just walk free.
The fuck? That's a bullshit excuse and you know it!
Oh, what the hell?
What? Adachi-san, do you have a twin brother?
Oh no, it's not like that. It's...
What? What is it?
One of them is Mirror Face.
Like, disguised as Adachi-san?
เช่นเดียวกันกับมิลเลอร์ เฟสที่ปลอมตัวเป็นอาดา
Hey, we did say he'd pretend to be a cop.
จิ อาดาจิกับอาดาจิต่อสู้
Oh, sure. Like this is all perfectly logical.
กัน แล้วคนไหนเป็นตัวจริงกันล่ะ เนี่ย
You said he'd be a cop,
อิจิบังจึง ตั้งคำถาม
not look exactly like one of our own.
ง่ายๆเกี่ยวกับกฎหมายจราจร เพราะอาดาจิเป็นตำรวจต้องตอบได้แน่ๆอยู่แล้ว ผิด ครับทำให้อิจิบังสามารถจดจำอาดาจิได้
Which one's real?
เพราะตัวจริงไม่รู้กฎหมาย ตำรวจเหี้ย อะไรเนี่ยไม่รู้
Apparently you can mimic other people's strength, too?
กฎหมาย ทำให้มิลเลอร์เฟสสับสน
<laughs> There's a reason his skill.
How many articles are there in the traffic code?
Huh? I guess around 130? It's 132! Good question, Kasuga!
Okay, so that's the real Adachi, right?
Just to make sure, what's the first article?
How should I know? I'm not a goddamn traffic manual!
All right, and how about you? First article.
The purpose of this act is to prevent road hazards and otherwise ensure the safety and fluidity of traffic.
Okay, he's definitely the real one.
Agreed. I'll get him.
You punched the one that knew the answers?
Wow. The real Adachi is a stain on public servants everywhere.
Pretty creepy having a fake Adachi kill Sawashiro. How come nobody ever has a normal plan? And since you're a weirdo, I bet it was all your idea. It's about time I put an end to all this, asshole!
You're getting on my nerves.
Get us the chopper.
了解。攻撃開始。標的を捕捉。
You're gonna
It's over, man. And to think, if you just let him be, Sawashiro would have never squealed. But now, when he finds out you
อิจิบังก็หันมาหาอิชิโอดะเพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับการฆาตกรรมของ Arakawa อิชิโอดะยืนยันเรื่องนี้โดยบอกว่าเขาได้ไปสังหาร Arakawa ภายใต้คำสั่งของอาโอกิจริงๆ แต่มีคนเข้ามาขัดขวางและหยุดเขาเอาไว้ คนนั้นก็คือเทนโด
You killed Arakawa-san! Admit it, Ishioda! Admit you killed him!
I did go there to kill Arakawa, under Governor Aoki's orders. <laughs> But somebody got in my way.
Who?
<laughs> You got him?
Oh yeah, got 'em all lined up.
Huh? Stop! He's not alone. Oh, damn. Is that...
Hello. Well done, Acting Captain. I was so impressed when I found out you were planning to disband the Sotenbori Yakuza. I couldn't believe you were willing to brand yourself a traitor to the Tojo clan. For years.
All right. Arakawa as the appetizer. Hmm?
What's wrong?
Well, he...
You shitheads.
Scuttle now. Time to abandon ship.
Shut the hell up, old man.
The Omi and Sotenbori got crushed because they let themselves get split in half. <laughs> It's funny, though. When one door closes, another one always seems to open. Guess I've been lucky like that. And I know opportunity when I see it. As a boxer, I never got my shot at the top. But now it's finally here. Kinda funny, isn't it?
เทนโดคนนี้นี่เองครับ ที่เป็นคนยิง Arakawa ตาย Ichiban จึงพยายามถามอิชิโอดะถึงที่อยู่ของเทนโด แต่ไม่ทันซะละครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ติดตามได้ใน Yakuza Like a Dragon ตอนต่อไปกันนะครับ หากเพื่อนๆ อยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์นะครับ
Your orders?
สวัสดีครับ
Go on. <laughs> Give that button a push.
Yes, sir.